วันนี้เราได้ โต๊ะเก้าอี้บริจาคจากบริษัทท่อน้ำไทยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยครูหมูเป็นคนตรวจรับนะครับ ได้มาน่าจะสองร้อยชุดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะนะครับ พอดีต้องไปดูเอกสารอีกทีนะ เห็นอันนี้แล้วก็ เหนื่อยรอเลย <laughs> นะเห็นน็อตแล้วก็เหนื่อยรอเลยเพราะว่าน็อตเยอะแล้วก็เด็กโรงเรียนเราพลังทำลายล้างสูงมากนะครับ ท่านที่ติดตามเรามานานจะเห็นว่าเราซ่อมโต๊ะเก้าอี้บ่อยมาก มันจะแข็งแกร่งมันจะทนทานขนาดไหนก็ทนมือเด็กไม่ได้นะครับ โรงเรียนเราเด็กเยอะนะครับ นะการควบคุมการอะไรมันก็ ค่อนข้างที่จะยากนะครับควบคุมได้นะครับแต่ว่าพอเด็กมันเยอะแล้วก็ของชำรุดของพังอะไรมันจะเยอะนะครับ เห็นน็อตแบบนี้เหนื่อยรอเลย นะขนาดว่าเชื่อมเหล็กอย่างหนาแน่นนี่ก็ยังพังบ่อยเอามาซ่อมกันบ่อยนะครับ แต่ว่าก็ก็ดีนะครับเป็นของที่ได้มา ฟรีๆนะครับไม่ได้ใช้งบรัฐบาลนะครับ เป็นงบประมาณนะการบริจาคจากบริษัทท่อน้ำไทยขอบพระคุณบริษัทท่อน้ำไทยนะครับ นะเห็นได้ข่าวมาว่าหลายๆโรงเรียนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ทนทานดีด้วยนะครับ แต่ครูหมูก็มองเห็นถึงศักยภาพเด็กโรงเรียนเราครูหมูก็เลยแอบกังวล นิดๆนะครับ ไม่กังวลนิดแหละ <laughs> แอบคิดอยู่ว่า ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้เราจะได้ซ่อม บ้างหรือเปล่านะครับคาดว่าหนึ่งสัปดาห์น่าจะมีมาให้ซ่อมแล้วนะครับ ดูข้อต่อดูอะไรแล้วก็น่าจะพอใช้ได้แค่ สักระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าโรงเรียนที่มีเด็กน้อยๆนะครับเด็กน้อยๆที่ควบคุมง่ายๆคุยกันง่ายๆว่าง่ายๆมันไม่มีปัญหานะครับสำหรับของ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าของเราเยอะนะครับร้อยพ่อพันแม่ นะเราไม่สามารถ ควบคุมเด็กบอกเด็กได้ทุกคนนะครับบางคนก็พูดไม่รู้เรื่องเลยสักนิดเดียวนะครับ นะอันนี้ต้องนี่คือความจริงนะครับ อันนี้เป็นความสูงส่วนสูงแล้วก็เป็นสเปคของโต๊ะเก้าอี้นักเรียนปกติเลยนะครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลาสติก พี วี ซี รีไซเคิลนะครับ อ่าอันนี้ชื่นชมบริษัทท่อน้ำไทยนะครับเอาพลาสติก รีไซเคิลมาทำ อ่าแล้วก็เป็นบริจาคไปเลยนะครับประมาณนี้ น็อตเพียบเลย เดี๋ยวต้องซื้อน็อตแบบนี้มา spare ไว้เยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณหมูก็ต้องคงต้องหาวิธีเชื่อมพลาสติกแบบนี้ให้ติดกันว่าจะทำยังไงดี อ่าเตรียมตัวซ่อมล่วงหน้าได้เลยนะครับรู้ชะตากรรมตัวเองเลย โอเคขอบพระคุณบริษัทท่อน้ำไทยนะครับสำหรับการ บริจาคโต๊ะเก้าอี้ให้โรงเรียนของเรานะครับนะทราบข่าวมาว่าหลายๆโรงเรียนก็ใช้นะครับแล้วก็ทนทานดีนะครับ ส่วนของเราก็ต้องลุ้นต่อไปว่าครูหมูจะได้ซ่อมตัวแรกเมื่อไหร่นะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวแรก มาให้เราซ่อมเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูนะต้องบอกว่าไม่ได้ประจานนะครับหลายๆคนคิดว่าเวลาครูหมูถ่ายคลิปก็ต้องบ่นนู่นนี่นั่นนะครับนะก็เป็นการนำเสนอเรื่องจริงของสังคมนะครับ ทุกวันนี้พวกเราก็เอาแต่ฉากหน้าที่มันสวยงาม มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะของครูหมูเองพยายามอยากจะเล่าทุกมิติให้ฟังแม้กระทั่งการฝึกโรงเรียนฝึกเด็กๆของเราก็ตามนะครับ จะพยายามเล่าให้ครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ อาจจะดูว่าเหมือนแบบ พาดพิงใครบ้างนู่นนี่นั่นยังไงก็ขออภัยนะครับหน้ามัน ขอบคุณครับผม